วันนี้บีโอจะมารีวิว นี่เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ได้หนึ่ง
หนึ่งพันหนึ่ง
หนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้าน subscribe นะคะ
เออโอเคค่ะเดี๋ยวนี้ให้ยายเปิดไหมเนี่ย
ถ้าถ้ากดแล้วฝาก
กดติดตามด้วยค่ะ
ค่ะแล้ว แล้วถ้าใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่อง บี โอ Kid Channel ด้วยค่ะ กับ ย้อนหลังหันกลับหลัง หันหลังหันกลับก็จะให้คนดู วันนี้แม่ไม่ได้ทานถ่ายด้วย
บอกแม่ว่าสิ
คัตเตอร์ ของมาส่ง สิริวิมลของ
ของแม่พิมพ์
แม่บอกว่าของแม่ด้วยของโอ้ด้วยแม่ มาดูกันว่าจะเป็นอะไร
มาดูกันว่าจะเป็นอะไรแม่สั่งอะไรเยอะแยะเนี่ย ฮะ
แม่บอกว่ามีของแม่ของโอร้านอย่างหนีย่ายอ่านชื่อร้าน
ร้านอะไร ท่านบอกอยากซื้อร้านแล้ว
แมนจัดมินวะ
บ่แม่น
คือว่าแมนจัดมิน
ไม่รู้มันมีแต่เสียกันน่ะ
หรือ เอ้า ไม่เสียกันน่ะ
หยิบอีกแล้ว
อะไรมันทำไมแผงยาวขนาดนี้
อะไรนี่มันเสียกันหนาวใครนี่อะไรใครเนี่ยโอ้ยมันจะซื้อมาอะไรเยอะแยะ
ฮะ
ฮะ
ใช่
ซื้อมาอะไรเยอะแยะเนี่ยเอาออกมาสิ
เฮ้ยอุ้ย เห็นอุ้ยอันนี้เห็นในเพจจัสมิน
เหรอโอ้ย
นะ เห็นในร้านจัสมินนั่นแหละ
โอ้ยเห็นในอันนี้แหละ
แต่มันเป็นภาษาอังกฤษยันบอก มันปะ
แม่ เดี๋ยวยายให้เขายืนนั่งก่อน
โอ้ยอะไร Merry Christmas
อะไรเนี่ยเอาอะไรเนี่ยเอา
อึ๊บเอ้ยถ่ายถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่อ่ะยกขึ้นมาได้ไหมล่ะ มันก็เห็นแต่ยายมันกองหนาแล้วไหม เออนี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้โห
เออเอาค่ะ
เห็นนี่วีโอก็รู้แล้วว่าเป็นร้านจัสมิน
เจนมินเหรอ
จัสมินสิ
เออเอาเจนมินนะ
เอาขาดแล้วเนี่ย
อะไร
มีขาดด้วยนี่
เออว่าเป็นหยังโอเค
อืมอะไรเนี่ย พี่โอจะไม่มีที่นั่งเลยค่ะทุกคน
นั่นน่ะ
ดูสิคะ ของอะไรมันมาเยอะขนาดนี้เอาใส่เครื่องบินสกายได้ไหมเนี่ย
ได้ <laughs> เอาใส่นี่ไว้ก่อนอ่ะ
เครื่องบินโอ้ที่นี่
เออ
เครื่องบินสกายฝากใส่ไว้หน่อย
เออ
โอ้โห
โอ้หล่นแล้ว
เต็มเครื่องบินสกายเลย
จ้า
เครื่องบินอะไรล่ะกล่องกระดาษ
เออเอาไปวางเก้าอี้ก่อนนะนี่ อันนี้อะไร
โอ้ยนี่ไง
อะไรล่ะ
เพื่อนใหม่สเตลล่าลู
โอ้ย
เพื่อนใหม่นะนี่ ไม่ได้ค่าถู แล้วก็ มีอะไรเนี่ยร้อนแล้วค่ะ มีอืมเฮ้ยเยลลี่ไข่ดาว
เดี๋ยวไข่ดาว
ชอบมาก
ชอบมาก
โอ้โหเต็มเลยใส่ไปแป๊บเดียวนะนี่ทุกคน เต็มเลยค่ะ ไม่รู้จะของจะ เยลลี่ไข่ดาวอีกแล้ว อุ้ย ค่ะ
กล้าให้ไข่เหรอ
ใส่เลย
ใส่ของให้น้องสิ อะไรอีก
โอ้ โห ยายบังให้ทุกคนบัง
ทุกคนเบิ่ง
สภาพมันไม่ใครอยู่
ของเยอะมากของเยอะมากเลย ของเยอะมากเลย
โอ้ย อันนี้โอ้ไม่ได้เห็นเมซัง
อันนี้ อะไร
หรือว่า โอ้ไม่ได้บังน้ำเมโดน
โอเค
เอา
เอาไว้บนนู่น
ใส่กระตานี้ไปก็ได้นี่
เออเออใส่ตะกร้านี่เออเยอะมากเยอะมากไข่ดาวเยอะมากเลย
มี นี่
เออ
เสื้อผ้าเฮ้ยไข่ดาวมีอีกแล้วไข่ดาวเยอะมากทุกคนเดียวชอบมาก อันนี้ถุงอะไรเนี่ย
<laughs> อ่า
แกะดูเลยนะ
แก
เฮ้ยเหมือนของ
งั้นของอะไรลูก
โอ้
จะได้ดูยายแกะให้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนั่งก่อน
ให้ยายแกะให้ไหม
นั่งมาดู ยังไงได้แล้ว เป็นกิฟต์แน่ๆ
มีอะไรแน่
มันร้านจัสมินมันเป็นภาษาอังกฤษยายอ่านไม่ออก
ๆอะไรล่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อุ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
สายของ
โอ้ยสายแมส
เฮ้ยแล้วไหนแล้วไหนล่ะผู้คุมสควิดเกม
เออไว้จะไว้ขายไม่เอามาสั่งมาขาย
อุ้ยนี่ไง
โอ้ย
ของโอ้
อย่าดึง
เจอแล้วของโอ้
เออ แม่สั่งมาขายด้วยเอาวางไว้ในตะกร้าเร็ว เออแหละเออ
โอ้โหกระต้าก็ดูมันเต็ม
เออ
อันนี้
เออดูมีอะไรอีกสิผ้าอะไรเนี่ย
อุ้ย มันเป็นผู้คุมสควิดเกม
นี่มีผ้าอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยตกล่มตั้งดีๆลูกโอ้ยโอ้ยอย่าทำหล่นที่ลูกคุณมันหล่นไปแล้ว
ของมันเยอะของมันเยอะ
เอาใส่ตะกร้าเร็วเออใส่ตะกร้าเออ
ของมันเยอะเลยอ่ะ ของมันเยอะของมันเยอะมันเลยล้นตะกร้าแล้ว
เออ
ล้นด้วย
อืม
อืมก็มีเช็ดชู่เปียก นะทุกคนลายกบ
อืม
My Melody ชิโนวาโล
อืม
อะไรเนี่ยไม่รู้ชื่อนะสีเทาๆก็ไม่รู้ชื่อ
เอาไว้ในนั่นแหละไม่นั่นแหละ
แล้วก็มีอะไรเนี่ย
นั่นอะไรอีกล่ะลูก
ไม่ใช่ อันนี้อ่ะ
เอาเก็บลงกล่องคืน เก็บชิ้นชิ้นเล็กลงในกล่องนี้คืน เอาอันตะกร้าไว้ในนั่นแหละ อันนี้ใส่คืน ตะกร้าค่อยไว้ตะกร้าเออ
มันจะได้ไม่ล้น
ใส่เออ นั่นแหละ ใส่ลงไปในนี้แหละ เออ ใส่ลงไปกิ๊บ อ่า ใส่ลงไป
แกะอันนี้ดู
ไม่ต้องแกะ ไม่ต้องแกะ ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวค่อยแกะ
ทำไม
เดี๋ยวค่อยแกะ มันพับยาก ยายขี้เกียจพับ
มันไม่ต้องพับ มันไม่มีพับ
อะไรล่ะ มันตัวอะไรล่ะ
My Melody
โอ๊ย ไม่หรอก ไม่พับหรอก อันนี้หมวกใครนี่ หมวกน้องสินี่
My Melody
หมวกใครเนี่ย
ได้
เอาแกะรถ
เอาออกมาเลย
ออกมาเลยอ่ะ
ได้
เอาถ่ายถ่ายยายแกะ <laughs> เอาถ่ายยายแกะนะที่นี่นะ บีโอถ่ายนะที่นี้นะ
My Melody
อืม
เยอะ มันเป็นภาษา
หมอนสิ มันเป็นหมอนสิ
เดี๋ยวเอาไปให้แม่ดูก่อนบ๊ายบาย
บายบายก่อน
อ่าย่า
สวัสดีก่อน สวัสดี
สวัสดีค่ะ พี่หนึ่งเดี๋ยวปิดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีดิสวยๆ
ปิ้น สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
แชร์กด subscribe ด้วยนะ